กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับและวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเดิมเลยใช่ ก็เล่นกันเดิมเลย
เห็นไหมนี่
มานะฮะ
ใช้เมาส์ ชี้อ่ะ
ก็รอมันโหลดสักหน่อย โอ้อันนี้คือหลุมที่ผมทำนะ ไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ทำได้หมดอ่ะเออ นี่ก็คำสั่ง ผมจะเอาไปสองบล็อกแล้วกันนะครับ
ต่อไป
ก็คำสั่งทับ นี่นะครับเป็นอันที่สองเลย วงกลมให้เลย
ทักทายได้อย่างง่ายๆนะครับง่ายๆพี่จักรินครับปิดไมค์นิดนึงปิดไมค์ให้เธอแล้วนะ
นั่นคืออันนี้เลยนะฮะอ่าช่างมันเถอะครับ ไม่วงกลมดีกว่าฮะก็วงกลมยากอะเนาะ วงกลมไม่ติด ก็ ตัวบลาบลาบลานะครับ ไอ อาร์ ดับเบิลบลาบลาบลา
นี่คือจุดประสงค์เธอสามารถใช้
แล้วก็คือน้ำสองตัว
อย่างง่าย
สอง
ๆต่อทักทาย
น้ำสองตัว
แบบง่าย
สอง
ง่ายง่าย เอาต่อ
น้ำสองตัว ความยาวก็เอาเป็น
การทัก
สี่ศูนย์นะฮะก็เว้นวรรค
การทักทาย
A I A I R นะฮะ A I R ก็แปะ ได้ไหม
ทายตามเวลา
อ่ามันได้แล้วนะครับก็ฟู แบบนี้เลยนะฮะก็
ทักทายแบบกับคนที่
ไม่เหมือนอันนี้อ่ะเนาะใช่มันก็ไม่เหมือนอ่ะ
แบบหลักๆ
แต่สำ แล้วเราจะมาดูของจริงกันเลย
เรามาใช้การทักทาย
นะ เปลี่ยนโลกก่อนนะฮะโลกนี้มันที่ไม่พอแล้วนะ แต่ก็สร้างโลกใหม่
อะไรมาก ช่วงเวลาในวันมีกี่ช่วงเวลาที่เธอ เป็นช่วงเวลามีสามช่วงเวลาด้วย
ก็นี่
ช่วงเช้า
แปะมานะฮะ
แล้วก็เย็นใช่ไหมเช้า
ก็เวอร์ชันเดิมอ่ะเนาะ
ช่วงเวลาด้วยกันฉะนั้น
เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ซะเลยนะฮะ
ใช้คำศัพท์
ก็
นะครับจำสามช่วงเวลานี้ที่มันแบบสุภาพที่สุดอย่างเช่นวันนี้
ก็เอาบนสุดเลยนะฮะ ต้องไปพื้นที่นี้
morning อ่านในตามเลยนะ morning
ผมจะเอาเป็นห้าศูนย์แล้วกัน ผมจะเอาเป็นหนึ่ง ศูนย์ศูนย์แล้วกัน เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์ พื้นที่เรียบนะคะหนึ่งศูนย์ พื้นที่เรียบมันมีสามใช่ไหมล่ะ
สะกดพร้อมกันให้สิบนาที
พื้นที่เรียบมันมีสามบล็อก งั้นเราก็ ต่อลงไป เจาะลงไปนะฮะ ปื๊ด อ้อมมาตรงนี้ เอาระยะตรงนี้นี่เลยครับ แล้วก็ทำการ ทับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ อืม อืม หนอนสองตัว ไม่ต้องพิมพ์หนอนหรอกนะฮะ ก็ ลบ ห้าสิบห้านะฮะ ลบห้าสิบห้าแล้วก็ สามแล้วก็ ลบหนึ่ง สิบเอ็ดนะครับ ก็ หนอน สามตัวนะแล้วก็ A I R นะครับ ไม่รู้ว่าบาว่าอะไรบลาบลาบลานะครับ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันลบบล็อกเดียววะ มันลบบล็อกเดียวนะครับท่านผู้ชม โอ้ไร้ประโยชน์ว่ะอันเนี้ย อืม โอเคนะฮะ ก็ เอาไปเท่านี้เลยแล้วกัน ก็รหัสเดิมเลยนะฮะ แต่ลืมทับครับ ก็แปะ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  อืม ก็ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ สามนะฮะ เอาไปสามศูนย์ เอาไปสามเฉยๆดีกว่า โอเคแล้วก็ น้องสองตัว
ครับนักเรียนจะต้อง ตอบกลับคืนว่าอะไร
สามศูนย์ เอาสองตัว ห้าศูนย์แล้วกัน
การตอบ Good morning เขาเขาทักทายคือ Good morning คุณตอบ Good morning คือการให้เกียรติ
A I R A I R พุ่ง แม่ แม่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
บอกว่า Hello มาถึงไหนได้ไหมถามว่าได้ไหมได้ แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติเติมแค่คำว่า Good morning
ว้าว กว้างจริง
ครับเป็นการให้เกียรติ
เราจะลองเป็นหนึ่งร้อยดูแล้วกันนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า กดลงมาสักสามบล็อกเหมือนเดิมเลย หรือไม่เราจะเอาระยะใกล้ๆไม่ได้นะฮะ เราต้องออกไปห่างๆห่างๆ ถ้าหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็มาห่างๆ บล็อกแล้วก็รหัสเดิมเลยครับ ครับบลาบลาบลาไอบลาบลาบลา นะฮะ แล้วก็ ลบก่อน
ไม่ถูกครับได้ครับ
หนอนสองตัวแล้วก็
ต่อไป
สาม
ต่อไปครับ
หนอนสองตัวเหมือนเดิมไหมคะแล้วก็
Good afternoon อะไร Good afternoon
ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนอนสองตัวเหมือนเดิมไหมคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์
Good afternoon
ก็
เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ
ก็รหัสเดิม A I R
Good afternoon
ใช่ก็ A I R ก็อ้าวไม่ได้ครับห้ามเกิน
แล้วก็จะ
ผมจะลองหกสิบดูแล้วกัน
Afternoon.
หนอนสองตัวนะฮะก็ลบไปก่อนนะแป๊บนึง
Good afternoon.
หนอนสองตัว สาม
Good afternoon.
หนอนสองตัว
อ่ามิสเตอร์โฟ
สามสิบ
ออกเสียงให้ฟังนะครับลูก Good afternoon.
ห้า หกสิบ หนอนสอง เจ็ดสิบ แล้วก็รหัสเดิม A I R ได้ไหม
รัชยาครับ
ไม่ได้ครับ
Good afternoon.
มันไม่ได้โอ๊ยได้ด้วยโอ้โห โคตรกว้างเลย โคตรกว้างเลย
Today.
เฮ้ย
Good afternoon.
กว้างมากครับท่านผู้ชมกว้างมาก
โอเค good ครับ Good afternoon แปลว่าอะไรลูกแปลว่า
พี่จะสร้างบ้านใต้ดิน
ไปอ่ะทุกคนสะกดห้าวินาทีสะกดพร้อมกับ
นี่ ก็อย่างต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลยนะฮะก็ถ่ายคลิปไปแปดนาทีกว่าแล้วเนาะ
เพื่อมองไม่เห็น
ทับ
สะกดครับ
E บลาบลาบลานะฮะก็
จำไม่ได้
C E C E C T นะคะก็
หมดเวลา
at
จำไม่ได้นะครับ
P
สะกดอย่างไร
ก็ S P อีกแล้วนะคะก็ S P E E D เวลาที่เราต้องการหนึ่ง
สะกดให้ถูกครับ
หมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นก็ความเร็ว
เราก็ต้องตอบกลับคืนว่า
สิบ แล้วกันนะฮะความเร็วก็สักสิบแล้วกันนะฮะ ดูก็เร็วอยู่นะ
Good afternoon ทีนี้นักการสังเกต
อ่ะผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะอ๋อ ก็เร็วใช้ได้เนาะ
ทักทายแบบเพื่อนดีกว่า
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เรา
แล้วก็จะขุดลงไปใต้ดิน แล้วก็
รู้จัก
กินนมครับ
อะไรกันไหม โอเค
ผมจะจำลองการสร้างบ้านใต้ดินแต่จะไม่ตกแต่งเอาแล้วกันนะครับจะไม่ตกแต่ง ก็ทำการ มาแบบนี้เลยครับ เออ
ก็หา
แป๊บหนึ่งนะ
Good afternoon อายา
หานมแป๊บอ๋อนี่ไงนมหา
โอเคถ้ารู้จัก
ดื่มก่อน โอเคนะฮะก็
โอเค
ก็ทำการมายืนชิดๆเลย พิมพ์รหัส ก็
Good afternoon.
ก็รหัสเหมือนเดิมเลยฮะ ก็ เอาสองตัว แล้วก็สองนะครับ ความยาวสอง ความสูงสอง ก็เอาสองตัว
โอเคถูกต้องนะทุกคนได้ยินใช่ไหมนี่คือสโลแกนทักทายยังไงก็แบบนั้นง่ายๆครับโอเค
แปดสิบ แปดสิบจะได้ไหมเนี่ย แล้วก็เอาต่อก็
เอาดีมากเลย
<laughs> เจ็ดสิบก็พอนะฮะ
เอามาดูคำต่อไป
ไม่รู้นะว่าจะได้ไหม
อ่านเสียงกลางเลยครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบ โอ้โห มัน มันมัน โอ้
G O O D E V E N I
ภูเขาไม่หายไปครึ่งลูกนะเนี่ย ถ้าลองกับโหมดที่มีภูเขาล่ะครับ จะเป็นยังไง รับรอง เซิร์ฟพังแน่นอน โอ้ย สวัสดีครับ มีโหมดตั้งหกสิบสามเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ Creative นะครับ Creative ก็แหละ ก็ทำการกดไป
I N G ทีนี้ ให้ทุกคนเขียนบนอากาศครับไม่ต้องเขียนบนสมุดนะเอานิ้วชี้ชี้ขึ้นมาและเขียนบนอากาศ
อีดอกวิชาจริงไม่ต้องเขียนหรอก
ทุกคนพร้อมครับ
ไม่เขียนหมด
G O O D E V
อยากเรียนด้วยเหรอ
N
จะเปิดกล้องให้
N
บอกมาเปิดกล้องที่ไหน
ถูกต้อง ทุกคนบนอากาศไว้ เราใช้
มันช้าหน่อยนะ ก็ รอจนกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเปลี่ยน รอจนกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเปลี่ยน อ่ะมันเปลี่ยนแล้วนะครับ มันเปลี่ยนแล้ว มันก็จะเข้าไป ใช่ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ พิมพ์ สามศูนย์แล้วกันนะฮะ สามศูนย์ มาสักตัวสามศูนย์ อ๋อพิมพ์ผิดนะครับ เผลอไปกดถัดไป
ช่วงเช้าใช่ไหม Good afternoon ใช้ในช่วงบ่าย
ไม่ใช่
แล้วก็ Good evening ใช้ในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น ซึ่งจะแตกต่างกัน Good night นะ Good night ไม่ใช่
สาม ศูนย์
Good night มันเป็นการกล่าวลาไม่ใช่การทักทายยังไม่ต้อง
ไม่ใช่สามร้อยนะคะ
ยังเอามานะไม่ใช่ว่าติดใจก็
เอ
ถ้า
อ
ช่วงของ
เก้าสิบจะได้ปะวะ
ไม่ต้องมาบอกว่า
ขอให้เป็นเก้าสิบก็พอ ขอให้ได้ก็พอนะฮะ
นะ อย่าไปทักทาย ไม่ได้ใช้
อ๋อ ไม่ได้ เนี่ยทำไมมันต้องมีจำกัดอยู่ที่เก้าสิบด้วยวะ
ใช่ไหม ก็คนคุณจะทักทายไงล่ะ
เอาเป็นว่าก็เอา สามศูนย์สามศูนย์ เจ็ดสิบ สามศูนย์สามศูนย์แปดสิบแล้วกันนะฮะ ก็
ให้ได้ใช้คำพูด
ไม่ต้องมีอะไรมากหรอก
ใช้ได้ ทุกช่วงเว
เออ
ลาเราเรียกคำว่า
อ่ะอ่ะ โทษด้วยนะคะพี่ผม เรียนออนไลน์จะเปิดเทอมแล้วพี่ผม
Hello อ่า Hi hello
แปดสิบ ปีอะ มันไม่ได้ทุกทีเลยอะท่านผู้ชม
Hi นี่คือ Hi นี่สนิทกันมากเลยนะ อย่างเช่น
ก็คลิปใกล้จะจบแล้วนะ
นายสาเทพกับนายแก้วเพชรสนิทกัน Hi สาเทพ Hi แก้วเพชรทักทายกันเลยก็สนิทกันสนิทกันมากเลย ใช่ไหม อ่าหรือถ้าใช้คำหนึ่งก็ได้ Hello เรารู้จักกันเรารู้จักกันนะ อาจจะสนิทบ้างไม่สนิทบ้างก็อาจจะใช้ hello ก็ได้ฉะนั้น
เจ็ด สิบ
เวลาที่เราเอาไปใช้จริงๆก็
เป๊ะ เอาเป็นว่าคลิปจบแล้วกันนะฮะ เย้หงุดหงิด
นะครับ